มนั่นเธอเหรอทรงผมเป็นอย่างนี้เฮ้ยทำไมดำจังทำไมอ้วนจัง อันนี้คือการทักทายแบบสไตล์ไทยแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็นฝรั่งจะเป็นแบบนี้ เฮ้ย Hi Tam how are you เป็นยังสวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้าง You look beautiful today อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เฮ้ยเธอสวยจังเลย เป็นยังไงไม่เจอกันนาน long time no see อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นคำชม แต่คนไทยเราทำไมทักทายกันด้วยการตินะคะ วันนี้แต้มก็เลยเอาคลิปนี้ทำคลิปนี้เพื่อมาเป็นประเด็นนะคะ อย่าหาว่าสอนเรื่องมารยาทในการทักทาย หรือว่ามารยาทในการแอดเพื่อนนะคะ แต่ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราเองน่าจะไปพิจารณาแล้วก็ปรับปรุงเรานะคะ แล้วมันฟังให้จบนะ แล้วแต่ฟังให้จบแล้วแต่จะอยากจะบอกว่า มันดีมากแล้วก็เปลี่ยนเรื่องความคิดเรื่องอะไรหลายอย่างเลยแหละนะคะ ไปฟังกันค่ะ ค่ะก่อนอื่นแต้มก็ขอแนะนำตัวคร่าวๆสั้นๆนะคะเล่าเรื่องชีวิตไปด้วยนะคะแต้มเนี่ยเป็นเด็กบ้านนอกนะคะเกิดที่มหาสารคามแล้วตอนเด็กๆเนี่ยแต้มย้ายโรงเรียนไปอยู่ที่อุดรเพราะว่าเรื่องของครอบครัวแยกทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณยายเสียชีวิตอะไรเงี้ยแต้มก็เลยมีเพื่อนที่อยู่อุดรด้วยแล้วมีเพื่อนที่อยู่ เป็นคนที่มหาสารคามด้วยแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปทำงานอยู่หลายที่นะคะเรียนจบมหาลัยแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยมีเพื่อนเยอะแยะมากมายก่ายกองแหละแล้วก็ได้มาอยู่ ทำงานเรือสำราญตั้งแต่อายุ 21 นะคะแล้วก็จากนั้นก็กลับไปอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็มาอยู่เมืองไทยเสร็จก็กลับมาอยู่ ที่อเมริกาอีกนะคะแต่หลายครั้งที่ เกิดการ move หรือการเคลื่อนย้ายหรือไปต่างๆนานาเนี่ยแล้วเราก็ มาอยู่ในสังคมในต่างประเทศตั้งแต่ คือทำงานกับต่างชาติตั้งแต่อายุ 21 เนี่ยนะคะมันเห็นความต่างเห็นอะไรเยอะเลยแหละแล้วก็มาจนถึงทุกวันนี้ แล้วแม้กระทั่งกันถึงกลับบ้านไปต่างไปที่เมืองไทยแต่กลับไทยทุกปีนะปีละครั้งสองครั้งเลยด้วยซ้ำแต่ก็เลยจะบอกว่าแล้วแต่ ก็ยังเจอคำถามเดิมๆเดิมๆเดิมๆนะคะคือสำคัญคำถามสไตล์ที่เป็นคำติมากกว่าเป็นคำชมเนาะส่วนใหญ่ก็จะคือ เอ้ยไม่ได้ถามว่าสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงเนาะไม่ได้ถามว่าเพื่อนสบายดีไหมเป็นยังไงดูเห็นโน่นนี้หรือแม้กระทั่งไม่ใช่แค่เพื่อนเป็นผู้ใหญ่ก็แล้วแต่นะคะที่มาทักทายเราเนี่ยแทนที่ เขาจะทักเราเอ้ยอยู่ดีเป็นไงมีสุขไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่แต่เขาจะ กลับมาทักเราเนะ เธอไปทำอะไรมาไปอยู่เมืองนอกหรือไปอะไรทำไมตัวดำเหมือนไปอยู่บ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยไปอยู่อเมริกาหรือไปอยู่ลาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือตั้งแต่สมัยเรียนจบเลยอะแล้ว แต่แต้มชินแล้วแต้มทำตัวให้ชินแล้วแต้มก็ไม่พยายามอิกนอก็คือไม่ใส่ใจไม่เอามาแบบอะไรมากอย่างเงี้ยแต่ไม่คิดว่าที่ทุกวันเนี้ยมันก็ยังมีอย่างนั้นอยู่แล้วถึงแม้เราเองมีโลกโซเชียลเข้ามามี Facebook มี โซเชียลมีเดียต่างๆทำให้เรามาเจอเพื่อนเก่า หรือว่าเจอคนที่ไม่เคยได้อยู่ในไม่เคยได้เจอกันมาเจอกันในโลกโซเชียลเนี่ย คนก็ยังทักกันแบบนี้อยู่ แต่มันอยากจะบอกว่าใน มันเสียความรู้สึก ถ้าเอาพูดตรงๆมันเสียความรู้สึกนะคะ แล้วก็ตามมารยาทจริงๆเนี่ย มารยาทที่ดีงามที่แต่ว่ามันดีงามมากแบบฝรั่งเขาใช้เนี่ย ก็คือ การทักทายด้วยความห่วงใย ความถามไถ่ร่วมความเป็นอยู่ ว่าเธอสุขภาพเป็นยังไงดีไหมอะไรยังไง คือแบบ ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเขาจะส่วนใหญ่เขาจะ compliment ก่อนก็คือ ถามว่า how are you ก่อนแล้วก็เขาจะ compliment ตาม compliment ก็คือการชมนะคะ ถึงแม้ว่าเธอจะขี้เลี้ยวขี้เหร่หรืออะไรยังไง อ้วนเพลผอมแห้งกระลองเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่มาเนี่ยนะคะ เวลาเขาเจอกันเนี่ยเขาจะทักทายกันเป็น compliment compliment ก็คือ ให้คำชม อย่างเช่น อย่างแต้ม ถ้าแต้มอ้วนขึ้นนะ เขาก็จะไม่ทักเรื่องความอ้วนเขาจะไม่พูดเรื่องความอ้วนเรื่องผอมเรื่องผิวเรื่องอะไรพวกนี้เรื่องตำหนิที่แบบเรื่อง physical อะไรพวกนี้ นี้แบบให้ทำให้คนฝั่งตรงข้ามนั้นรู้สึกไม่ดีนะคะ แต่เขาจะ cheer up compliment ชมให้คนฝั่งตรงข้ามนั้นรู้สึกดี อย่างเช่น เห็นทรงผมแต่แบบนี้หลายคนก็อาจจะบอกว่าอ้าวเกรียนเนี่ยถ้าเป็นคนไทย แต่ถ้าเป็นฝรั่งเขาจะบอกโอ้ I like your hairstyle ก็คือเธอฉันชอบผมเธอจังเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉันชอบเธอฉันชอบลิปสติกเธอจังเลย คือ มันไม่ได้บอกแสดงว่าให้เป็นการโกหก หรือว่าตอแหลไม่ได้พูดความจริงนะ ว่าไอ้ฉันคือคุณไม่ได้ชอบ ผมจริงๆคุณอาจจะไม่ได้ชอบผมเขาหรอกนะคุณอาจจะไม่ได้ชอบผมแต่หรอก แต่มันคือมารยาทนะคะ มันคือมารยาทในการเข้าสังคม โดยคือต่างประเทศเนี่ยคือเขาอย่างเงี้ยมารยาทไม่ว่า เขาจะใส่ชุดเป็นเหมือนแหนม นะเมืองไทยก็คิดว่าเป็นแหนมรัดยางอะไรมาเลย แต่เวลา ฝรั่งเขาทักกันเขาเจอกันเขาก็จะคุยกันบอกว่า เฮ้ย ชุดเธอสวยมากเลยเธอสวยชุดนี้เข้ากันหมดเลย มันเป็นการสร้างกำลังใจดีๆ การเพิ่ม บทสนทนากันต่อบทสนทนาที่ดี ต่อกันไปจนยาว ในทิศในทางกลับกัน ถ้ามีคนมาทักคุณว่านะคะ ถ้าไปเจอกันในงานบุญงานอะไรในบ้านเราเนี่ยนะ หรือว่างานแต่งงานอะไร ถ้าคุณมาทักคุณว่าเฮ้ยชุดอะไรของมึงเนี่ย โอ้ยทำเหมือนแหนมเลยอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าคุณจะมีความจะรู้สึกยังไงอะ เนาะ ซึ่ง มันทำร้ายจิตใจคนมากเลยนะ บางครั้งเราอย่างใครที่ดูคลิปแต้มคราวที่แล้วนะแต้มเป็นคนตรง ตรงแต่บางครั้งคือแต้มก็พยายาม ห้ามชั่งใจอยู่แต่บางครั้งเนี่ยการพูดตรงมันก็ดีแล้วก็ไม่ดีก็ต้องพูดต้องคอยระวังดูจังหวะจะโทนการพูดทักทายกันแบบมีมารยาทที่ดีงามทำให้ฝั่งตรงข้ามรู้สึกดี ในการเริ่มต้นบทสนทนา มันดีกว่าการที่ทำให้เขารู้สึกแย่นะคะ การทัก add ไลน์ add เพื่อน add Facebook หรือ add อะไรก็แล้วแต่ไปเช่นกันนะคะ การไปขอคำปรึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเริ่มดีเราเริ่มถ้าแต่รู้ว่ามีน้องๆติดตามแต่หลายคนถ้าน้องๆหรือถ้าเป็นน้องๆหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยนะดูด้วย น้องๆอยากเข้าไปขอคำปรึกษาหรือ add พี่แต้มมาแต่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ถือตัวแต่เป็นคนไม่หยิ่งเลยนะ แต่แต้มจะเป็นคนตรงเนี่ย ถ้าจะทักแต้มมาเนี่ยก็พี่แต้มคะน้องนี่คะแนะนำตัวมาก่อนว่าอะไรอะไรอะไรเงี้ยอยากขอคำแนะนำหน่อยนี่คือเป็นเรื่องแบบ sentence เป็นการ แบบการเข้าหาผู้ใหญ่ได้ดีนะคะแต่ถ้าในเชิงแบบเพื่อนล่ะ เชิงเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานนะ add กันมาเนี่ยก็อุ้ยเพื่อนเราจำเธอไม่ได้เลยอุ้ยสวยขึ้นนะโน่นนี่นั่นเลยอะไรเงี้ยแต่ออกเชิงแบบ compliment เนาะ เนี่ย มีความสุขไหมเป็นอะไรยังไงสบายดีเปล่าคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค leave space นะ leave space คือให้จังหวะเขาได้นึกถึงว่าเขาจำเราได้ไหมอย่างนี้ก็พอ อย่าไปรามถึงเรื่องส่วนตัวเขานะคะอย่าเพิ่งไปรามถึง แต่งงานหรือยังได้ผัวฝรั่งไปนอนเงินไงรวยแล้วสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่ง เรื่อง แต้มเนี่ยจะโดนบ่อยมากเลยเพราะว่าแต้มเป็นเมียฝรั่งเนาะพอเป็นเมียฝรั่งแล้วทำตัวชอบตัวทรงผมแปลกๆเกรียนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ จะโดนประจำเลยโดนประจำแล้วก็บอกประมาณว่า เป็นเมียฝรั่งสิมีผัวเลี้ยงโอ้รวยแล้วสินู่นนี่นั่นนะ คนไม่รู้เบื้องหลังแต้มจะไม่รู้ก็ไม่รู้จักแต้มก็จะไม่รู้แล้วว่าเป็นยังไงนะคะแต้มเป็นเด็กบ้านนอกมาตั้งอย่างที่เล่ามาเป็นเด็กบ้านนอกแต่ไม่ได้เก่งไม่ได้นั่นอะไรแต่ว่าแต้มขยันขยันแล้วก็เป็นคนที่ความทะเยอทะยานมุมานะในชีวิตสูงเพราะว่า เหมือนกับเป็นเด็กมีปมตั้งแต่เด็กแหละว่าแต่แต้มก็พยายามถีบตัวเอง แล้วก็เอาตัวเองแต่มีเป้าหมายของแต้มตั้งแต่เด็กมีฝันตั้งตัวเองตั้งแต่เด็กแหละที่แต่มาอยู่จุดตรงนี้ได้ไม่ว่าใช่ว่าตัวเองเก่งหรือไม่ว่าใช่ โชคดีอะไรนะแต่โชคดีแหละที่ได้เจอสามีต้องมันเป็นความโชคดีแต่ว่ากว่าที่เราจะหากันเจอถ้าเป็นเพื่อนแต่นี้ก็จะรู้ กว่าเราที่เราจะมาเจอกันเนี่ยเราก็ต้องเจออะไรร้ายๆมาเยอะแล้วแต่ถ้าแต้มเจอแฟนแต้มไม่ดีแฟนแต้มดีแล้วแต้มเองทำตัวแต่ไม่ดี แต้มก็ไม่สามารถอยู่กับแฟนแต้มได้มันขึ้นเรื่องของความรักของคนสองคนหรืออะไรแหละมันขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะคะคุณทำตัวให้เหมาะสมมีคุณค่ากับเขาหรือเปล่านั่นคืออีกเรื่องนึงเช่นกันกับเรื่องของความรวยเหมือนกันอันนี้ยาวเลยนะเนี่ยเรื่องความรวยเหมือนกันรวยหรือจนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ควรไปตัดสินหรือไม่ควรไปถามหรือไม่ควรไปแย่ เขาไปแย่คนอื่นหรือว่าไปทักนะคะมันเป็นสิ่งไม่ดีงามเลยนะคะแต่อยู่กับฝรั่งมาหลายปีมากแต่ไม่เคย เจอ ฝรั่งคนไหนทักเรื่องความรวยความจน ก็ให้พูดอย่างนี้เลยกล้าพูดเลยฝรั่งไม่ได้พูดเรื่อง แม้กระทั่งจะถามเรื่องการงาน เนี่ยอาจ การงานเธอเป็นอะไรเงี้ยบางครั้งอาจจะดูเหมือนดูถูกกันไปเลยด้วยซ้ำเขาก็พยายามจะเอี้ยงไม่ มันก็มีบางคนที่ถามเรื่องงานแต่ถามเป็นอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่เขาพยายามทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึก comfortable นั่นแหละแต่เขาภาษาอังกฤษเขาเรียก comfortable คือรู้สึกแบบว่า สะดวกสบายใจในการคุยนะคะเขาจะไม่พยายามพูดคุยทักทายโดยการที่ถามเรื่องส่วนตัวเยอะเกินไปหรือว่า กดให้คนอื่นต่ำนะคะทีนี้ นั่นแหละแต่ก็เลยขอสรุปมาเลยแล้วกันว่าใครก็แล้วแต่ที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ถ้ามีอาการแบบนี้มีการทักทายแบบนี้อยู่ ก็ระมัดระวังตัวด้วยเวลาไปทักเพื่อนทักใครหรืออะไรก็แล้วแต่ระมัดระวังตัว ภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่าไม่มีมารยาทเลยนะ ในการทักทายเลยนะ แต่เราเองเราเกิดมาสังคมมันอาจจะหล่อล้อมเราเป็นอะไรอย่างนั้นก็ค่อยๆปรับตัวเอาเราไปเองแล้วกันนะคะแล้วก็ลองเอาใจเขามาใส่ใจเราคิดดูซิว่าเอ๊ะถ้าเป็นฉันนะ ฉันโดน ทักแบบนั้นฉันถูกกระทำพูดแบบนั้นฉันทำให้รู้สึกคนมาพูดกับฉัน แบบนั้นฉันจะรู้สึกยังไงนะคะหลายคนอาจจะไม่รู้สึก แต่ อาจจะพูดให้กระเทาะซะหน่อยแล้วกันว่าถ้าโลกของเราประเทศของเราหรือสังคมของเราเนี่ย แคร์ความรู้สึกกันมากยิ่งขึ้นโลกเรามันจะน่าอยู่มากกว่านี้ นะคะวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้อย่าหาว่าสอนมารยาทแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่นิสัยที่ดีที่น่ารักที่ควรทำนะคะในการเข้าหาผู้คน แล้วก็ถ้าชอบยังไงหรือมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บาย